นายกเทศบาลหนองบัวและทีมรวมใจพัฒนานำเครื่องจักรขุดลอกเศษวัชพืชที่อุดตัน เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสมชายมานัสกิจสิริสุทธิ นายกเทศมนตรีเมืองหนองบัวอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์พร้อมทีมรองนายกและเลขาพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองบัวทีมรวมใจพัฒนาและพนักงานเทศบาลเมืองหนองบัวนำเครื่องจักรหนักรถตักหน้าหลังขุดรถบรรทุกหกล้อร่วมกันลอกท่อและรางระบายน้ำเพื่อนำเศษวัชพืชขยะถุงพลาสติกเศษขวดน้ำขวดพลาสติกที่ไหลรวมกันอุดตันหน้าปากท่อตั้งแต่ถนนทางหลวงหมายเลข สองร้อยยี่สิบห้า ในเขตเทศบาลจากหนองบัวไปชุมแสงพร้อมทั้งติด ตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ทั้งสองฝั่งถนนเพื่อเป็นการเร่งในการระบายน้ำให้รวดเร็วขึ้น
เรามาลุย
สจเก่งกรวีนำเที่ยววัดเชิงเกษตร
เรียนทุเรียน
ลุยสวนทุเรียนท่านวีรกรกันค่าทุเรียน สามพัน กว่าต้นต้นเล็กลูกใหญ่ อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองพรุ่งนี้จะครบกำหนดตัดอีกมากมายแวะไปเที่ยวกันนะ
เยอะมากค่ะบรรยากาศสวนทุเรียนที่นครสวรรค์นะคะลูกใหญ่มากนี่ค่ะนี่ค่ะสวนทุเรียนที่เยอะมากเริ่มเลย อันนี้เริ่มขึ้นแล้ว อันนี้มันต้องคอยคล้องอยู่ใช่ไหม
รายงาน
อืมลูกนี้ลูกใหญ่มาก ร้อนอยู่ ลูกใหญ่มากข้างบน ต้นเล็กนะคะแต่ว่าลูกใหญ่แล้วก็ลูกเยอะที่สำคัญดกด้วยทุกที่เลยค่ะ โอ้ต้นนู้นลูกเยอะมากเลยอ่ะ แต่ยัง โอ้ต้น นี่ค่ะยิ่งลึกก็ยิ่งเยอะใต้นี้เยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมใช่ ต้นเดียวนี่พร้อมจะตัดพรุ่งนี้นะคะเต็มเลยอ่ะเยอะมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้เยอะมากเยอะมากๆเลยอ่ะต้นไม่ใหญ่แต่ผลผลิตมาเยอะแล้วก็ลูกใหญ่เริ่มจะมีกลิ่นไหมเนี่ยกลิ่นทุเรียนปะ นี่อีกภูเยอะมากๆเลยนะคะอยู่นครสวรรค์ไม่รู้จะไปไหนแนะนำเลยค่ะมาเที่ยวสวนทุเรียนของท่านวีรกรนะคะที่นี่ร่มรื่นมันจะมีสวนทุเรียนแล้วก็มังคุดแล้วก็เงาะเดี๋ยวเราจะเดินชมไปเรื่อยๆนะคะวันนี้อากาศดีค่ะไม่ค่อยร้อนมาก นี่ค่ะทุเรียน ไปไงอะเปียกอะ เหรอตรงนี้เปียกนะตรงนี้เปียก แล้วเนี้ยเปียกไหมคะ โอ้ข้างหน้าเนี่ยเหรอ ตัดไม่ได้จริงเนี่ย ต้นนี้ใช่ไหม โอ้โหต้นเป็นพันๆต้นเลยนะเนี่ย สามพันน่าจะลงไปอีกพันต้นโอ้เยอะมากต้นนี้เยอะมากๆค่ะเห็นไหมเรามีเจ้าถิ่นนอนเฝ้านะคะต้นทุเรียนไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาขโมยนะ โอ้ต้นข้างบนลูกใหญ่มากค่ะ ลูกใหญ่มากๆเลย เห็นไหมคะข้างบนเห็นเห็นต้นทุเรียนไหมคะใต้นี้ เห็นไหมคะต้นนู้นเลยค่ะ ขยายได้ไหม ใหญ่เยอะแล้วก็ดกมาก ผลผลิตของคนนครสวรรค์นครสวรรค์มีสวนทุเรียนแล้ว เป็นเรียกเพาะอากาศเนาะ มันจะได้ เนี่ยค่ะทั้งหมดสามพันกว่าต้น ตรงนั้นโหแล้วใครจะหาใครดูแลหมด
ก็มีคนงานครับแล้วก็ผลัดเป็นคนงานมาถ้าช่วงแบบว่าเขาไปฉีดยาฆ่าหญ้าคนงานก็น้อยลง
นี่ค่ะสวนทุเรียนนะคะใครอยู่นครสวรรค์อยู่พื้นที่ใกล้เคียงเก่งขอแนะนำเลยนะคะสวนทุเรียนวีรกรค่ะเราเดินเข้ามาในนี้ก็คือเอ่อจะมีเจ้าถิ่นคอยต้อนรับเราอยู่แต่น้องน้องน่ารักค่ะน้องไม่กัดน้องจะคอยเฝ้าทุเรียนเอาไว้ว่าวันนี้ของหนูนะไปค่ะไปค่ะ โอ้ไปไหนไปไหน
ไม่ไม่ไม่ครับ
ไปไหนไปไหน
ถ้าคุณจะไปเรียนไหม
แนะนำนะคะมาเที่ยวสวนทุเรียนวีรกรนะคะนำหน้าเลยค่ะ เจ็บปะขอลูกหน่อยไม่เจ็บ
ไปได้
เออต้นนี้ดอกกว่าเนี่ย โหตกลงทุเรียนกับชั้นหน้าใครใหญ่กว่ากันยะ ตัดไม่ได้เลยเหรอ?